ผมมาเจอคนเก่งสลักได ที่ไม่ประสงค์ที่จะโชว์ใบหน้าอันหล่อเหลา แก สามารถเอาต้นมะขามเนี่ยมาดัดนะครับมาดัดเป็นไม้มงคลที่ประดับ นะครับ แล้วก็ทำด้วยใจรัก แล้วก็ อยู่ที่ ตำบลสลักได ถือว่าเป็น อีกงานหนึ่งที่คนสลักไดอยากโชว์ นะครับ เพราะว่าต้นไม้เหล่านี้ เพิ่มมูลค่าในตัวเองนะครับ ประกอบกับความชอบ ของคน ทำนะครับ เนี่ย ผมถึงบอกว่าคนบ้านเราเนี่ย ความรู้ความสามารถ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า คนตำบลอื่น ใช้พื้นที่ในการทำสวนเกษตรแบบนี้ไม่มากนะครับไม่มาก แต่คุณพี่ท่านบอกว่าบางส่วนก็เก็บ ไป ไว้ที่สวนที่ ข้างนอกนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลานั่งทำนั่งประดิษฐ์ประดอยก็ใช้สถานที่ตรงนี้นะครับ ด้วยความชอบ และก็ รักและหลงไหลในการทำเอาไม้มงคลอย่างเช่นต้นมะขามเนี่ยมาดัด แล้วก็เป็นไม้ประดับ ด้วย ความรู้ความสามารถที่มีและความชอบนะครับ บางต้นนี่สวยงามมากนะครับสวยจริงๆเนี่ยแบบนี้ ผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับเนี่ย พี่เขาบอกว่าใช้เวลา นานพอสมควรกว่าจะได้ต้นไม้ สวยๆแบบนี้ แล้วก็อยู่ในกระถางที่พอเหมาะพอดี แบบนี้นะครับ ต้องใช้ทั้งความอดทนใช้ทั้งความรู้ความสามารถ เพื่อ
มันไกลมันไกล
นอก ใช้เวลานานไหมแต่ละต้นพี่
มีบางต้น40 ปีนะ
ใช้ยกตัวอย่างเช่นต้นไหนใช้เวลา40 ปี
40 ปีก็ นู่นต้น ไทรนู่นแหละ
ต้นไทรใช่ไหมครับนะใช้เวลา40
ครับครับ
ปีอยู่ในกระถางอย่างนี้เลย
ครับใช่
เพราะฉะนั้นแล้วครับมูลค่าทางจิตใจมูลค่าทาง
ประเมินได้ประเมินไม่ได้
ป ระเมินไม่ได้
ครับ
แล้วก็ไม่จำหน่ายด้วย เป็นความชอบเป็นความชอบ
เจ้าของไม่จะมา
เพียงแต่นำมาให้ท่านรู้ว่าคนเรานะครับมีองค์ความรู้แบบนี้สามารถถ่ายทอดให้เด็กนักเรียนได้ไหมพี่
ก็ เด็กเขาชอบเรามันยาก
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นี่ ถ้าเราต่อยอดให้มาอยู่กับเด็กๆโดยที่ให้พี่เขาเป็นครูสอนเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องดีผมเชื่อว่าวิชาทางการเกษตรมันต่อยอดได้มากมาย มันขึ้นอยู่กับ ผู้คนนะครับ ผมถือว่าอย่างต้นนี้ ใช้เวลา 40 ปีนี่ แต่ความงามและมูลค่าทางจิตใจ ผมถือว่า ประเมินค่าไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นศาสตร์ความรู้อันแบบนี้เนี่ย ก็อยากจะให้ มีการต่อยอดนะครับ คุณพี่ก็ยินดีที่จะสอนนะครับ ถ้ามีคนชื่นชอบ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ความรู้เหล่านี้ความงามงดงามแบบนี้อยู่ที่ตำบลสลักได บ้านผมนะครับ ผมจะพยายามสรรหาคลิปแบบนี้ที่มันเป็นการ เพิ่มมูลค่าของการเกษตรมาฝากทุกท่าน อยู่บ่อยๆ กดติดตามกันด้วยนะครับ